มาขายโจเฟ่
โอเค เอามาสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับพ่อบ้าน YouTube วันนี้พ่อบ้าน YouTube มาที่ สมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวพ่อบ้าน YouTube จะพาไปเดินตลาดมหาชัยนะครับ ไปดูของทะเลสดๆ
นู่นใจแสนงามมากเลยนะคะไปดู
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเรือข้ามฟากนะครับ นี่ เรือข้ามฟาก แต่ฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็น ท่าฉลอง ตรงที่พ่อบ้านยืนนี่คือ ศาลเจ้าพ่อ หลักเมืองสมุทรสาครนะครับ ตรงนี้จะมีลานจอดรถนะครับถ้าใครมาตลาดสมุทรสาคร จะมีลานจอดรถที่ ข้างศาลหลักเมือง หรือใครจะเข้าไปจอดในตลาดก็ได้นะครับมีที่จอดรถ คันละ20 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่ฝนตกนะครับ เดินเข้าไปนะ อาหารทะเลเยอะมากเลยฮะ ลอง หอยแครงใช่ไหม
หอยนางรมไหม2 100 ยกใกล้130 กระเหลี่ยมทับทิมกรอบค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวร้อยเดียวร้อยเดียวไหมคะหอยลายหอยหวานปลาไข่ปูไข่เลยที่ร้อยเดียว น้องอะไรไม่รู้หอยนางรมไหม20 บาท
ฝั่งโน้นก็มีนะฮะ ฝั่งโน้นจะเป็นแห้งนะฮะ เดินเข้าไปข้างในแล้วนะ ฝั่งนู้นจะเป็นของแห้งนะฮะ มาใช้ซื้อลองกอง
อย่างเดียวเหรอคะ
ตรงข้างหน้านี่จะเป็นในสถานีรถไฟมหาชัยนะครับ นี่ฮะทางเข้า ตลาด ทางเข้าทางรถไฟสถานีรถไฟ นี่ครับ ที่จอดรถ คันละ20 บาทนะครับ ปลากระพง โลละ110 บาท ตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถเหมือนกันนะครับข้างหน้าเราเนี่ย จอดได้
ลงแค่10 วันใช่ป่ะก็วางสีแล้วก็ไปส่งกดที่ ส่งประเทศพม่า
เข้ามาตรงนี้จะเป็น สถานีรถไฟนะ ซอยลึกลับ เดินเข้ามา ดู ปลาหมึกแห้งนะ
330 1 โลครับ
ไม่มีธรรมดา
บอกได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ใส่ทีเดียวเลยนะ
ครับ ฝนตกนะฮะ แมว
กากะ น้องชื่อว่ากากะ
เหรอ
ไปหน้าไปเหล่า ไปหน่วยไปหน้าไป
ร้านอยู่ในซอยนะครับ ไฟสีเป็นล่มเลย มีแต่ ที่เดินเข้ามาข้างในนะ เพราะบ้าน YouTube เดินไปข้างนอก
ว่าไงหรอเต้น
มันอยู่พัทยาเลย
ไปเดินไปนี่ไป ตัวใหญ่มากเลยนะ
ตัวใหญ่20 บาทก็ตัวใหญ่นะ ก็เล็ก
เริ่มแบบ โอเค เอาไหม ตัวใหญ่มาก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อบ้าน YouTube ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย